การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สั่งปิดลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งชั่วคราว ปัญหาเพียบ ทั้งสวมสิทธิ์โรงแรมฉวยขึ้นราคา ล่าสุดนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประกาศสั่งปิดระบบลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนดหลังเผชิญปัญหาสารพัดทั้งการสวมสิทธิ์และการฉวยโอกาสของโรงแรมที่ปรับราคาห้องพักสูงเกินจริง โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศกำลังเผชิญหน้ากับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั้งประชาชนและผู้ประกอบการ โดยปัญหาหลักๆที่พบคือการสวมสิทธิ์ นอกจากนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าโรงแรมหลายแห่งได้ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาห้องพักสูงลิ่วถึง เจ็ดพัน บาทต่อคืน ก่อนหักส่วนลดทำให้เกิดคำถามตามมาว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ ผลกระทบจากปัญหาที่รุมเร้าทำให้แม้แต่โรงแรมรายใหญ่บางแห่งก็ตัดสินใจประกาศปิดรับจองชั่วคราว เนื่องจากไม่สามารถรับมือกับระบบและข้อกำหนดต่างๆได้ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ออกมาระบุว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนและพร้อมดำเนินการระงับสิทธิผู้ประกอบการที่ฉวยโอกาสเอาเปรียบประชาชน